เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เออ พี่ป๊อครับ
ฮะ
ผมว่าไอ้รูปดอกไม้ของพี่ป๊อเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับผมว่าพี่ป๊อลองกลับเสื้อดีกว่านะครับ
อะไรของนายท่านเนี่ย ใครว่าแมงสาบเนี่ยนายท่าน
ก็พี่ป๊อนั่นแหละวาด
ฮะ
โอ้โถเอ้ยถ้าผมเอาไปส่งอาจารย์น่ะอายเขาตายเลยนะครับวาดใหม่ดีกว่า
เฮ้ย เออมันกลายเป็นแมงสาบได้ไงอะ
เออ
แล้วแล้วจะหาเสื้อตัวไหนมาวาดเลยเนี่ย
ไม่รู้
ไปหามาแล้วกัน
เออนี่ผึ้งหรือเปล่า
อืม
นายท่านป๊อตดูนี่สินี่ เป็นไง สวยไหม น้ำหวานนะซื้อให้ฉันเลยนะเว้ย
น้ำหวานซื้อให้ อ่าเฮ้ยขอด้วยดิ
อืม เห็นไหมสวยป่ะ
สวยดีนะ
เออก็สวยดีนะ
เออ
นายท่านเราได้เสื้อใหม่แล้ว
เฮ้ย เสื้อฉันใส่พรุ่งนี้เว้ยนี่น้ำหวานนะเขาอุตส่าห์เลือกให้ฉันโดยเฉพาะเลยนะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยฉันเนี่ยกับน้ำหวานก็มีนัดไปเที่ยวด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะใส่เสื้อตัวนี้นะไปโชว์น้ำหวานเลย เฮ้ยไม่ได้ฟังเลยนะไงเอามานี่
ไปกันสองคน เป็นแฟนกันหรือเปล่า
อะไรโอ้โห ว้า บ้าวะเนี่ย
เพื่อนป๋อง
นะ
เพื่อนหลังรู้นะว่าขนมเนี่ยเพื่อนป๋องชอบมากเลยอ่ะถ้างั้นเพื่อนป๋องกินเลยหลังไม่คิดเงิน
ว้าว ไอ้หลัง แกวางแผนอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย
อืมไม่มี
แกปิดฉันไม่ได้หรอกนะไอ้หลังฉันไม่ใช่คนโง่นะ
รู้จะรู้ว่าเพื่อนป๋องเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยแต่คนโง่เนี่ยนะ ก็คือเจอของฟรีแล้วไม่ยอมกินต่างหากล่ะเพื่อนป๋อง
เออจริงด้วย
เอ๊ะ
งั้นฉันกินแล้วนะ
กินเลย ฮ่าฮ่า ดีเลยเพื่อนป๋องถ้างั้นแกเฝ้าร้านให้ฉันด้วยนะ ไม่รู้ว่าแกกินขนมฉันแล้ว
ไอ้หลังไอ้เงย
อ้าวอาป๋องลือเองเหรอที่อาหลังบอกจะมาเฝ้าร้านแทน
ใครบอกอ่ะ
ก็ว่าบอกอยู่นี่ไงหูตึงเหรอ
ใครบอกอะว่าไอ้หลังเนี่ยมันให้ป๋องเฝ้าร้านให้ครับ
อ้าวก็เห็นอาหลังอีบอกว่าวันนี้อีติดจะต้องไปทำวิจัยและไม่รู้ก็เลยให้ลืมมาเฝ้าร้านแทนไง
ป๋องไม่รู้เรื่อง
ฟังรอบเดียวไม่รู้เรื่องโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
คือที่เจ๊งอพูดอะป๋องรู้เรื่องแล้วครับแต่ป๋องไม่รู้เรื่องที่ไอ้หลังมันให้ป๋องเฝ้าร้านเนี่ย
อ้าวเฮ้ยแล้วจะทำยังไงอะวันนี้อ้วก็มีน่าจะไปโยนโบลิ่งกับเพื่อน นี่แล้วกินลายจ่ายเงินยัง
ฮะไอ้หลังมันเลี้ยงครับ
ไม่มีเลี้ยงหมดสิทธิ์ทุกคนต้องจ่ายตังค์ทั้งหมดสองร้อยบาท
เจ๊งอครับปกติมันถุงละยี่สิบไม่ใช่เหรอครับ
นี่ หลังเคาน์เตอร์นี่อีก ทั้งหมดสองร้อยจ่ายมา
เออ ป๋องไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงินจ่ายลือก็เฝ้าร้านใช้หนี้ไปเลยก็แล้วกัน
ว่าไงนะ
ไปแค่หูปลาพูดตั้งหลายรอบแล้วจะโยนโบลิ่งโบลิ่งสองร้อย
พี่ปอนครับผมว่าไอติมเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ว่าทำไมต้องเป็นสีเหลืองด้วยล่ะครับ
ก็ไอติมมะม่วงไงน่ากินนี่หรอ
อ่าแล้วแมลงนี่ล่ะครับ
ผึ้งไงผึ้งมาตอมไอติม
มานี่ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรนะท่าน
ลบไงครับ
เฮ้ยลบได้ไงอ่ะพี่อุตส่าห์วาด
โหลบดีกว่าครับ
เฮ้ยนี่เอามาให้พี่นะนะ
เอาไม้ผมดีกว่านะครับ
เอามาพี่เถอะ
เอาไม้ผมดีกว่า
นี่บอกให้เอามาไง
อืมเอาไม้ผมดีกว่า พี่ป๊อต
โอ้โหนายท่าน นี่ไม่พอใจก็บอกได้นะวันหลังอ่ะ
โหรีบถอนเลย
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ย
เอ้าก็ถอนเกงไปล้างไง
ไม่ได้เช็ดดีกว่าครับ
เช็ดเหรอแล้วแล้วผ้าผ้าอยู่ไหนอ่ะหาผ้าดิ
นั่นไงครับ
อ๋อ โอ้โห เลอะหมดแล้วเนี่ยจะซักยังไง
เฮ้ยเสื้อ
อะไร
เสื้อพี่ป๊อตก็เลอะนี่
อ้าวเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสื้อ
โอ้ก็รู้ไงคะว่าเสื้อมันเลอะกำลังเช็ดอยู่ไง
เสื้อไอ้น็อต
ฮะ เอาไป
ท่านแล้ว
ทำฉันท